ปัญหาที่ถูกแฮ็กทุกวันนี้ก็เพราะเราทำมันแค่นี้แหละเพราะอย่างที่ผมบอกคุณไม่รู้เนี่ยกลางๆแต่ถ้าที่รู้ว่าผิดเนี่ยอันนี้กำลังเดินไปในทางที่ไม่ดีแล้วพอเราพูดถึง security และคนทั่วไปที่เขาไม่อยู่ในวงการ security เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่า security เนี่ยมันจะเป็นพวก antivirus เป็นแค่ firewall หรือเป็นแค่ tool scan source code พอพูดถึง DevSecOps ก็จะเข้าใจว่าอ๋อก็สแกน source code ไหมแล้วก็จบแล้วก็พอทำเสร็จก็ pen test ไหมแล้วก็จบแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วมั้ยอันนี้เป็นท่ามาตรฐานของคนไทยโดย 80% นะที่ผมเห็นเนี่ยอันนี้คือดีแล้วด้วยนะอีกส่วนหนึ่งคือไม่มี security แม้แต่นิดเดียวแต่ว่าโดย standard ที่ผมเห็นในไทยส่วนใหญ่ก็ทำกันแค่2จังหวะหนึ่งก็คืออาจจะมีสแกน source code แต่แล้วก็อาจจะมี pen test แล้วก็ปล่อยให้บริการได้เท่านี้เพียงพอไหมผมก็บอกได้เลยว่าอันนี้ไม่พอที่ปัญหาที่ถูกแฮ็กทุกวันนี้ก็เพราะเราทำมันแค่นี้แหละหมายถึงว่าผมทำ pen test มา10 ปีนะก็เป็นแอปใหญ่ๆเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะเป็นธนาคารเป็นบริษัทการเงินมหาชนทั้งนั้นแหละนะแล้วบริษัทเหล่านี้ก็ผ่านการ pen test มาทุกปีก็ยังเจอช่องโหว่เรื่อยๆจริงๆแล้วมีช่องโหว่ก็แบ่งออกเป็น2แบบหลักๆแล้วกันหนึ่งคือช่องโหว่ที่ตัวแอปพลิเคชัน2ช่องโหว่ที่ตัวพวก Infra Config โดยส่วนใหญ่ที่มี Impact เนี่ยผมเจอส่วนที่เป็นตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะเจอช่องโหว่เยอะเพราะแอปพลิเคชันมันเขียนโดยอาจจะเป็น developer ในหน่วยงานเขาเลยหรือไม่ก็อาจจะไปจ้างข้างนอกมาเขียน ซึ่งถ้าเป็นจ้างข้างนอกมาเขียน third party มาเขียนเนี่ยนะ vendor มาเขียนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำให้มันปลอดภัยมากเพราะว่ามันไม่ใช่แอปเขา เราจะเขียน TOR ไป control ได้บ้างนะว่าต้องทำให้มันปลอดภัย
อืม
ถามแล้วจะวัดผลยังไง
อืม
เนี่ยไม่ง่ายเลยนะจริงๆแล้วในคอร์สเนี่ยจริงๆมันลงไปถึงกระบวนการจัดซื้อจ้างการคุย TOR การคุยกับ developer หมายถึงว่าเรามาเรียนเนี่ย เราก็ไปเช็คได้ด้วยว่า คนที่เขาจะเขียนให้เราเนี่ยเขามีความรู้เรื่อง security การพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ปลอดภัยหรือเปล่าถ้าเราคุยไปสักหน่อยแล้วเขาตอบไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยรู้เนี่ยเราจ้างเขาเขียนยังไงแอปมีช่องโหว่อยู่แล้วจะรู้ได้ก่อนจ้างอีกจริงๆคอร์สเนี่ยคน security เรียนได้ระดับ manager ขึ้นไปเนี่ยเหมาะที่จะเรียนทั้งหมดเราควรจะต้องรู้ไว้ก่อนเพราะอย่างที่ผมบอกคุณไม่รู้เนี่ยกลางๆแต่ถ้าที่รู้ว่าผิดเนี่ยอันนี้กำลังเดินไปในทางที่ไม่ดีแล้วไอ้ตัว safety ก็เหมือนไม้กั้นแต่ว่ามันจะมีอีกหลาย surface ที่มันไม่ได้แตะถึงซึ่งมันเป็น gap ให้ถูกแฮ็กได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่เขาเชื่อกันผิดๆบ่อย เว็บผมมี web firewall นะควรจะจบแล้วไหมควรจะแฮ็กไม่ได้แล้วหรือเปล่า web firewall คุณก็เหมือนกันนี่นะเหมือนกับไม้กั้นนี่เลย
อืม
มันยังมีอีกหลายรูปแบบช่องโหว่ที่ web firewall มันกันไม่ได้เช่นต้องช่องโหว่เรื่องระดับสิทธิ์ช่องโหว่เรื่องพวก logic ต่างๆนะฮะจริงๆช่องโหว่ซับซ้อนนิดนึงมันก็ไม่เจอแล้วคือช่องโหว่ที่มี state นิดนึงเช่นคุณต้องทำ1เสร็จก่อนแล้วคุณถึงทำ2มันถึงมีช่องโหว่อย่างเงี้ย automate tool scan ไม่เข้าใจ web firewall ทุกอย่างไม่เข้าใจได้พวก tool scan ส่วนใหญ่มันก็ส่งดู
อืม
response มีช่องโหว่ไหมน่าจะมีมันก็เตือนแค่นั้นแต่ถ้าต้องมี state ต้องทำ1ก่อนถึงทำ2แล้วมีช่องโหว่เนี่ย ยังไม่มีเครื่องมืออะไรช่วยเราได้อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆให้เราเห็นว่ามันมี gap ตรงนี้อีกเยอะที่ tool มันช่วยเราไม่ได้ก็เอาจาก research เลย tool scan ทั้งหลายก็เจอแค่ครึ่งเดียวแต่ว่ามันก็โอเคพวกนั้นมันก็ยังต้องใช้อยู่แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยนะ secure by design secure by default 2 อันอันนี้คือคำที่มันโซปัญหาแล้วซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่หลายๆซอฟต์แวร์ที่เราใช้ config มันไม่ secure by default นะถ้าคุณใช้ config default หลายๆ service เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกแฮ็กได้เพราะนั้นเราก็ต้องไปทำสิ่งที่เรียกว่า hardening ทำไมมันไม่ทำมาให้มัน secure มาแต่แรกเลยเราในมุมผู้พัฒนาเนี่ยเราก็รู้แล้วแอปเราที่จะส่งไปให้ลูกค้าใช้มันควรจะ secure by default นะลูกค้าควรจะไม่ต้องไป hardening ไหม ลูกค้าควรจะไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมอะไรให้มันปลอดภัยใช่ไหมล่ะทำไมเราไม่ส่งมอบซอฟต์แวร์ที่มัน secure by default เลย คือง่ายๆเลย ถ้าเราตามทฤษฎีนะ ถ้าเราพัฒนาซอฟต์แวร์มาปลอดภัย ไม่ต้องมี security control อะไรก็ปลอดภัย แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถทำแอปให้มันมาปลอดภัยได้100%ได้ เราเลยต้องมีตัว security control มาช่วย แต่มาช่วยในภายหลัง เราต้องพยายามทำให้มันปลอดภัยให้ได้มากที่สุด หรือทำมาให้มันมีช่องโหว่น้อยที่สุดนั่นแหละ อันนี้เลยคือสิ่งที่เราจะเรียนในคอร์สนี้ ก็คือทำแอปให้มันมีช่องโหว่น้อยที่สุดนะ อันนี้คือเป้าหมายของเรา